สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Tida อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็วันศุกร์หรรษาเนาะ ก็แต่ละคนก็คงไปริงแดงดังกันตามสถานที่ต่างๆเนาะ ส่วน Tida เนี่ยก็ ไม่ได้ไปนานแล้ว ก็ คอยดูเด็กคนนี้ ไหนยิ้มให้กล้องหน่อย นู่นนี่ ยิ้มหน่อย ยิ้ม เอาไม่ยิ้มเลย งง นะ แต่ว่า ไม่ต้องห่วง ถึงแม้เราจะอยู่บ้านนะคะ เราก็สามารถสนุกได้เหมือนกัน โดยเจ้านี่เลย แจ้ง อะไร แก้ว แค่แก้ว แต่มันมีความมหัศจรรย์กว่านั้นค่ะ 1 2 3 นี่ ดูนี่ด้วย ว้าว นี่ค่ะ ไฟเทคด้วย มีไฟในตัวนะ เอ๊ ไม่ต้องใส่เหล้าก็เมาได้นะคะ เมาไฟ นะคะ นี่ อีกใบหนึ่ง อันนี้ใบยาว นี่ ก็เปลี่ยนสี นะคะ อันนี้จะเป็นไฟช้าตัวนี้ แก้วใบนี้สามารถ เป็นแจกันก็ได้นะคะ ตกแต่งบ้านได้เลย ส่วนนี้ก็จะ เมาเมา แดนๆนิดนึงนะ เฮ้ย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  เฮ้ย โอเค บายบายก่อน บายบาย บายบายผู้ชมก่อน บายบายนี่ บายบาย บายบาย จุ๊บจุ๊บ